ค่ะก็ได้เวลาสมควรแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอบทความวิจัยในช่วงแรกของวันนี้นะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ ผลงานบทความวิจัยที่มีชื่อว่าการพัฒนารูปแบบการบริหารสถานีวิทยุโทรทัศน์โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะโดยดร.Wira สุภะค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องกดมันมาอยู่
นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพยิ่งนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีนะครับท่านรองศาสตราจารย์คณิตานินจรนินจรันกุลนะครับรองศาสตราจารย์ดรอัญจารีณตะกั่วทุ่งครับ แล้วก็คณาจารย์แล้วก็ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมฟัง การนำเสนองานวิจัยในวันนี้นะครับ เราฟังกันตั้งแต่ต้นตอนช่วงเช้านะครับว่าพหุวัฒนธรรมตอนนี้อยู่ในภาวะพหุ ความรู้สึก <laughs> มีหลายความรู้สึกนะครับเพราะว่าท่านคณาจารย์นะครับมาวิพากษ์ด้วยกลับไปเป็นนิสิตใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็
อ๋อเขาทำงานด้วยกันเขาทำงานด้วยกัน
ตอนช่วงเช้าให้กำลังใจนิสิตนะครับบอกไม่เป็นไรนะครับ
ที่
มาตรงนี้แล้วไม่ต้องตื่นเต้นอะไรนะครับพอมาถึงตัวเองแล้วเริ่มตื่นเต้นแล้วนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าทุกสายตากำลังมองมาที่นี่
แต่แล้วเขาสอน
ไปเพื่อความรวดเร็วเลยแล้วกันนะครับให้เวลาสิบห้านาทีสิบนาทีก็คงจะพูดเสร็จนะครับแล้วก็ได้รับความเมตตาจากท่านคณาจารย์ที่ให้เกียรตินะครับวิพากษ์ในวันนี้ทั้งสองท่านนะครับส่วนคำถามนี่จะถามกันนอกรอบก็ได้นะครับ <laughs> เพื่อสงวนเวลาไว้เพราะว่ากราบเรียนว่า สิบสี่นาฬิกาต้องเดินทางขึ้นขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพมหานครแล้วนะครับเอาละครับเรื่องการพัฒนารูปแบบการบริหารสถานีวิทยุโทรทัศน์นะครับโดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ผมเองดร.Wira สุภะนะครับจากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพนะครับแล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปณิตาวรรณพิรุณนะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับ ในการวิจัยครั้งนี้นะครับคงตรงนี้ก็อ่านจากใน proceeding ได้ได้เลยนะครับก็เพื่อวัตถุประสงค์ในการ ศึกษากรอบแนวคิดศึกษานโยบายนะครับพัฒนารูปแบบแล้วก็ประเมินรับรองรูปแบบนะครับก็มีระยะในการวิจัย
ทำหลายชั้นมาก
ส่วนประชากรนะครับแล้วก็กลุ่มตัวอย่างนะก็จะเป็นผู้บริหารองค์กรนะครับสื่อสาธารณะผู้บริหารสถานีโทรทัศน์วิทยุนะครับ
วิจัย หลาย หลาย สามสี่ชั้น สี่เลเยอร์
นักวิชาการด้านสื่อสาธารณะแล้วก็ บริหารงานทางด้านสถานีวิทยุโทรทัศน์นะครับ นักวิชาการทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศแล้วก็การสื่อสารแล้วก็นักวิชาการด้านประชาคมอาเซียน นะครับก็เรียนว่าจริงๆแล้ว ตัวเองก็อยู่ในทีมงานของผู้บริหารสถานีโทรทัศน์ด้วยนะครับก็จะเข้าถึงในเรื่องของข้อมูลได้ ง่ายนะครับ ในระยะของการวิจัยเราแบ่งเป็นสี่ระยะด้วยกันนะครับระยะแรกก็จะเป็นผู้บริหาร องค์กรสื่อสาธารณะแล้วก็ผู้บริหารนะครับตามกลุ่มตัวอย่างก็เป็นการสัมภาษณ์นะครับเจาะลึก ก็ได้เลือกแบบเจาะจงเลยนะครับโดยมีผู้ที่เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในการบริหารงานนะครับองค์กรสื่อสาธารณะแล้วก็การบริหารงานสถานีวิทยุโทรทัศน์การประยุกต์ใช้ นะครับเทคโนโลยีแล้วก็มีความรู้หรือว่าการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการประชาคมอาเซียนด้วยนะครับ ในระยะที่สองนะครับก็จะเป็นการโฟกัสกลุ่มนะครับ จากผู้บริหารแล้วก็นักวิชาการทั้งหมดนะครับสิบห้าท่านก็เลือกมานะครับโดยเป็นผู้มีประสบการณ์นะครับตามที่ได้กล่าวแล้วครับ พอมาในระยะที่สี่ครับก็จะเป็นการรับรองรูปแบบเนี่ยนะครับผู้บริหารองค์กรสื่อสาธารณะผู้บริหารสถานี นะครับก็ได้ทำการรับรองรูปแบบในการที่นำเสนอนะครับ ในการ ขอบเขตด้านเนื้อหานะครับในงานวิจัย ชิ้นนี้เนี่ยนะครับก็จะดูในเรื่องของยุทธศาสตร์นะครับวิสัยทัศน์เป้าหมายการบริหารงานสถานีวิทยุโทรทัศน์นะครับแล้วก็หลักการบริหารนะครับ แล้ว ในเรื่องของการประเมินระบบบริหารสถานีวิทยุโทรทัศน์นะครับตลอดจนโครงสร้างคณะกรรมการบริหารบทบาทนะครับแล้วก็หลักในการจัดรายการโทรทัศน์เพื่อที่จะต้อนรับเข้าสู่สมาคมประชาคมอาเซียนเนี่ยนะครับแล้วก็การนำ เอาเทคโนโลยีนะครับไปประยุกต์ใช้นะครับซึ่งเป็นการสื่อสารเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการนะครับ ทางด้านสถานีโทรทัศน์เนี่ยนะครับก็จะมีกลุ่มสถานีโทรทัศน์ที่บริหารงานแบบกึ่งเอกชนนะภายใต้ชื่อส่วนงานของรัฐเนี่ยนะครับหรือว่าจะเป็นวิทยุโทรทัศน์บริหารงานแบบเอกชนหรือว่าเป็นในเรื่องของโทรทัศน์เฉพาะกิจนะครับก็จะเป็น ขอบเขตทางด้านนี้ กรอบแนวคิดนะครับสำหรับงานวิจัยครั้งนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของหลักการบริหารสถานีโทรทัศน์ แล้วก็เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับตลอดจนในเรื่องของประชาคมอาเซียนนะครับเพื่อพัฒนารูปแบบของการบริหารสถานีโทรทัศน์ โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและก็การสื่อสารนะครับเพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะครับ ในการดำเนินการวิจัยนะครับในระยะแรกหรือระยะที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็จะเป็นการศึกษากรอบแนวคิดนะฮะพัฒนารูปแบบโดยเราก็วิเคราะห์แล้วก็สังเคราะห์นะครับจากรูปแบบการบริหารสถานีวิทยุโทรทัศน์นะครับแล้วก็การประยุกต์นะครับใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการที่จะมาบริหารงานหรือจัดการในสถานีวิทยุโทรทัศน์แล้วก็ในเรื่องของการปรับตัวนะครับที่จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะฮะก็จะเป็นการสัมภาษณ์เจาะลึกนะครับ รายบุคคลจะเป็นผู้บริหารนักวิชาการเนี่ยนะครับจำนวน ห้า ท่าน เราก็นำเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะครับมาเปรียบเทียบกับกรอบแนวคิดที่ได้ตั้งไว้นะครับและที่ศึกษามาที่สังเคราะห์มาเนี่ยครับได้จากการวิเคราะห์ครับ ในระยะที่สองก็เป็นการ Focus Group Interview เนี่ยนะครับก็จะเป็นการจัดประชุมระดมสมองนะทั้งผู้บริหารแล้วก็นักวิชาการนะครับที่มีส่วนในการที่จะได้พัฒนาหรือว่าในเรื่องของบริหารสถานีวิทยุโทรทัศน์นะครับจำนวน สิบห้า ท่านด้วยกันนะครับ เมื่อได้ระยะที่สามนะครับก็เป็นการพัฒนารูปแบบนะสร้างเป็นโมเดลนะครับเป็นพัฒนารูปแบบสถานีโทรทัศน์ โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศการสื่อสารนะครับเข้าสู่ประชาคมอาเซียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับก็ได้ข้อมูลนะครับจากระยะที่หนึ่งแล้วก็ระยะที่สองก็เป็นแผนภาพประกอบความเรียงนะฮะ ในระยะที่สี่ก็จะนำเอาแผนภาพประกอบความเรียงนี้นะครับนำให้ท่านผู้เชี่ยวชาญนะครับซึ่งก็จะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิขออภัยครับ จำนวนห้าท่านได้ ประเมินนะครับก็โดยเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในด้านการบริหาร องค์กรสื่อสาธารณะการบริหารสถานีวิทยุโทรทัศน์แล้วก็การประยุกต์ใช้สารสนเทศ แล้วในที่นี้ก็จะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้นะครับแล้วก็มีประสบการณ์ในเรื่องของประชาคมอาเซียนด้วยนะครับ รับรองรูปแบบในการบริหารที่พัฒนาขึ้นมานะครับในสี่ระยะ ผลการวิจัยเนี่ยนะครับที่ได้นะครับก็ได้เป็นภาพนี้ขึ้นมาครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการบริหารสถานีวิทยุเป็น มีอยู่หกองค์ประกอบหลักเนี่ยนะครับแผนยุทธศาสตร์นะครับหลักการบริหารสถานีวิทยุนะครับเทคโนโลยีและการสื่อสารที่ใช้ในการบริหารสถานีวิทยุโทรทัศน์ แล้วก็บทบาทองค์กรนะครับแล้วก็ทรัพยากรที่สนับสนุน โดยอันนี้ก็มีรูปแบบนะครับการบริหารแบบกึ่งเอกชนนะฮะบริหารแบบเอกชนที่ไม่ได้อยู่ภายใต้ส่วนงานของรัฐ นะครับแล้วก็บริหารแบบราชการรัฐวิสาหกิจแล้วก็สถานีวิทยุเฉพาะกิจ จากตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือ ได้แนวคิดตรงนี้แล้วก็ได้พยายามอยากจะศึกษาต่อยอดนะครับจากการที่ได้เขียนหน่วยให้กับมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชด้วยนะครับในวิทยุโทรทัศน์เฉพาะกิจและเนื่องจากที่จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนี้นะครับก็สนใจงานนี้เป็นพิเศษเพราะฉะนั้นในเรื่องของหลักการการบริหารเนี่ยนะครับสถานีโทรทัศน์ตอนนี้ในหลายๆแห่งนะครับก็เริ่มเอาในเรื่องของประชาคมอาเซียนเพื่อให้ความรู้กับประชาชนผู้ดูเป็นจำนวนมากนะครับที่ในส่วนของนอกจากที่จะให้ข้อมูลข่าวสารแล้วเนี่ยนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของการที่จะ นำเสนอนะครับให้ผู้ชมได้รับรู้ในเรื่องของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่าแม้กระทั่งประชาคม